สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทรายจะมาพูดถึงนิยายเรื่องปรปักษ์จำนนค่ะ ต้านทานไม่ไหวจริงๆค่ะกับเรื่องนี้ ไม่ว่าจะไปแหล่งข่าวไหนที่เกี่ยวกับซีรีส์จีนก็ดี หรือว่านิยายจีนก็ดีนะคะ จะต้องมีคนน่ะ mention ถึงปรปักษ์จำนนเนาะ เรื่องนี้ค่ะ ถูกนำไปทำเป็นซีรีส์แล้วนะคะ แล้วหวังว่าจะ on air ให้เราได้รับชมกันเร็วๆนี้ค่ะ เราก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ ว่าเนื้อหาของคลิปนี้จะมีอะไรบ้างค่ะ แบบอย่างที่หนึ่งนะคะ ก็คือภาพรวมของเรื่องปรปักษ์จำนนมันประมาณไหนนะคะ อย่างที่สองค่ะ คือการสรุปแต่ละบทหลังอ่านไปพร้อมๆกับทรายเลยค่ะ ขอเน้นนะคะว่าทีละบท เพราะว่าสารภาพเลยค่ะว่า อ่านเรื่องนี้ทั้งหมด4เล่ม แล้วก็มาสรุปให้ฟังใน1คลิปเนี่ยค่ะ ไม่ทันจริงๆ เพราะฉะนั้นน่ะทรายอ่านถึงบทไหนอะค่ะ เราก็จะมาสรุปรวมกันเนาะ ด้วยกันเหมือนเราอ่านหนังสือไปด้วยกันนะคะ อย่างเช่น ถ้าทรายอ่านบทที่1ถึงบทที่3เนี่ยทรายก็จะเอามาสรุป wrap up ให้ฟังนะคะ ว่าบทที่1เกิดอะไรขึ้นบ้าง บทที่2จุดสำคัญเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้าง บทที่3เป็นยังไงเนาะ มา wrap up ให้ฟังกันนะคะ จนกว่าจะอ่านจบทั้ง4เล่มไปด้วยกันค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะติดตามกันนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ มาค่ะ มาที่ภาพรวมของเรื่องกันค่ะ แต่ดิฉันยังอ่านเรื่องนี้ไม่จบเลย ทุกคนจะต้องอ่านไปด้วยกัน แล้วเราจะมาพูดถึงภาพรวมของเรื่องนี้ได้ยังไง ภาพรวมของเรื่องนี้ก็คือจะอนุมานนะคะ ได้มาจากหลังปกค่ะ เราจะมาเข้าดูเรื่องหลังปกกันเลยนะคะ ว่าเขาเขียนหลังปกไว้ว่ายังไง ในภาพนิมิตของเสี่ยวเฉียว สกุลเฉียวจะล่มสลาย สกุลเว่ยรวมแผ่นดินเป็นหนึ่ง พี่สาวถูกบีบให้ต้องฆ่าตัวตาย นางต้องตายอย่างไร้แผ่นดินกลบฝัง เสี่ยวเฉียวเพียงมุ่งหวังที่จะเปลี่ยนแปลงการล่มสลายของสกุลเฉียว แม้แต่ตนเองต้องแต่งเข้าสกุลเว่ยที่จงเกลียดสกุลเฉียวแทนพี่สาว นางก็ไม่หวาดหวั่นแต่อย่างใด ยังโชคดีที่นอกจากความเหินห่างเย็นชาที่เว่ยเซ่าแสดงออกแล้ว ยามอยู่บนเตียงก็เป็นเช่นน้ำบ่อไม่ยุ่งน้ำคลอง แม้มารดาเขาจะเกลียดหน้านางเพียงใดก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยในจวนสกุลเว่ย นางก็ยังได้รับเมตตาจากท่านย่าของเขา แต่เหตุใดเมื่อวันเวลาผ่านไป ท่าทีโอนอ่อนผ่อนตามของนาง กลับไปขัดลูกตาท่านโหเสียได้ แม้แต่ยามที่เขาเอ่ยปากว่าจะรับอนุตามบัญชาท่านแม่ เพียงแค่นางเห็นดีเห็นงามกับเขาเท่านั้น ยายเขาต้องโมโหเป็นฟืนเป็นไฟ และหาเรื่องกลั่นแกล้งนางไม่ให้เป็นสุขด้วย โอ้โห หลังจากที่อ่าน เนื้อหานิดหน่อยหลังปกนะคะ ก็ทำให้คิดอนุมานไปได้เลยค่ะว่าไอ้สองคนเนี้ย พระนางเนี่ยเขาจะต้องถูกให้มาแต่งงานกัน เหมือนแบบว่าเป็นเหมือนมีข้อบังคับอะไรบางอย่างเนาะ ทำให้เขาต้องมาแต่งงานกัน และตอนแรกเขาไม่ชอบกัน มันคงจะมีเรื่องอะไรบางอย่างเนี่ยที่ทำให้เขาไม่ชอบกันเนาะ พระเอกก็เย็นชาใส่นางเอกตอนแรกๆ แล้วตอนหลังๆก็ทำไมคะ กลายเป็นหลงเมียหัวปักหัวปำเหมือนเดิมแน่เลย อันนี้คือจากการอนุมานหลังปกนะคะ ที่เราอ่านมา ทีเนี้ยเราก็จะต้องมาดูแล้วล่ะว่าเฮ้ยแล้วเรื่องราวทำไมมันขึ้นมาพูดว่าในภาพนิมิตของเสี่ยวเฉียว เสี่ยวเฉียวคือชื่อนางเอก ทีนี้ภาพนิมิตแสดงว่านางเอกเนี่ยจะต้องมีความสามารถเห็นภาพหรือเรื่องที่จะเกิดขึ้นหรือทำนายอะไรได้สักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละถูกไหมถึงได้เรียกว่าในภาพนิมิตของเสี่ยวเฉียว อันนี้จากหลังปกนะคะ ทีเนี้ยต่อมาก็คือสกุลของนางเอกเนี่ยก็คือตระกูลของนางเอกเนี่ยจะล่มสลาย ส่วนตระกูลของพระเอกเนี่ยจะรวมแผ่นดินเป็นหนึ่ง นั่นก็แสดงให้เห็นถึงความแตกต่างความขัดแย้งกันแล้วเนาะ พี่สาวของนางเอกเนี่ยก็ยังจะต้องถูกบังคับให้ไปฆ่าตัวตายอีก และพี่สาวของนางเอกเนี่ยถูกบังคับให้ไปแต่งงานกับพระเอก ต่อมาเมื่อนางเอกเห็นภาพนิมิตนั้นเขาก็พยายามจะมา แก้ไขเรื่องราวต่างๆ อันนี้ก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นภาพรวมกว้างๆของนิยายเรื่องปรปักษ์จำนนนะคะ ก็จากชื่อด้วยแหละว่ามันแบบเป็นปรปักษ์กันอะแล้วสุดท้ายมันก็มาแบบจำนนให้กันอย่างเงี้ย คิดว่านะว่ามันจะประมาณนี้ ถ้ายังไงก็ฝากติดตามไปด้วยกันนะคะ สรุปให้ฟังหลังอ่านบทนำนะคะ เรื่องเนี่ยก็เปิดมาถึงบรรยากาศอันน่าสะพรึงกลัว มีกลิ่นคาวเลือดคละคลุ้ง มีศพหญิงงามในชุดชาววังอยู่ประมาณ 4-5 นาง นอนจมกองเลือดซึ่งไหลนองอยู่เกลื่อนพื้น หนึ่งในหญิงงามนั้นก็ยังไม่ตายสนิท พยายามดิ้นรนขอร้องให้ฮ่องเต้ไว้ชีวิตด้วย ผู้หญิงคนนี้เป็นหนึ่งในสนมของฮ่องเต้หลิวเหยียน แต่ฮ่องเต้ก็ไม่ฟังเดินเอาคมดาบฟันคอชึบไปเลยค่ะ และเรื่องราวก็ทำให้รู้ว่าฮ่องเต้หลิวเหยียนเนี่ยกำลังถูกยึดอำนาจ ฮ่องเต้หลิวเหยียนเนี่ยกำลังถูกกดดันอย่างยิ่งยวดเลยนะคะ เนื่องด้วยจากมีกบฏ ชื่อกบฏนี้ชื่อว่ากบฏแซ่เว่ย กบฏแซ่เว่ยเนี่ยก็ได้สถาปนาตัวเองเป็นฮ่องเต้ขึ้นมาอีกคนหนึ่ง และฮ่องเต้หลิวเหยียนเนี่ยก็ไม่สามารถจะต้านทานกบฏแซ่เว่ยได้แล้วนะคะ เขาก็ถูกต้อนมาให้จนมุมแล้วเนี่ยไม่สามารถจะหลบหนีไปที่ไหนได้อีก ฮ่องเต้หลิวเหยียนเนี่ยก็ ถูกบีบบังคับ แล้วเขาก็ฆ่าสนมของเขา ฆ่านางกำนัลของเขานะคะ เพื่อไม่ให้ใครเนี่ยที่เป็น อยู่ใต้อานัตเขาอะค่ะ ได้ถูกย่ำยีเนาะ เมื่อฮ่องเต้หลิวเหยียนเนี่ยได้ฆ่านางสนมไปแล้วใช่ไหมคะ ฮ่องเต้ก็เดินไปหา เสี่ยวเฉียว ทีละก้าวทีละก้าวนะคะ เสี่ยวเฉียวคือนางเอกของเราใช่ไหมคะ ตอนนั้นนางดำรงตำแหน่งเป็นฮองเฮาอยู่ สุดท้ายก็หยุดยืนอยู่เบื้องหน้าของนาง มือเย็นเฉียบดุจน้ำแข็งก็ไหลแผ่วเบาลงไปที่ดวงหน้าของนางเอกนะคะ แล้วฮ่องเต้เนี่ยก็กล่าวว่ามั่นม่าน มั่นม่าน มั่นม่านเนี่ยเป็นชื่อเล่นของนางเอกนะคะ คนทางบ้านเจ้าถูกกบฏแซ่เว่ยทำลาย พี่สาวของเจ้าก็ไม่ถูกแต่งตั้งเป็นฮองเฮา และก็ฆ่าตัวเองจากไป เรารู้เจ้าแค้นกบฏแซ่เว่ยนั้นเข้ากระดูก เดิมทีเราก็อยากยกทัพไปปราบกบฏชำระแค้นแทนเจ้า แต่ทว่าจนใจ เราไร้กำลังจะกอบกู้อันใดได้ แต่เราก็ไม่อาจหักห้ามใจให้เจ้าตกสู่ เงื้อมือโจรกบฏ จนถูกลบหลู่เกียรติ มั่นม่านเราจะสังหารเจ้าก่อน จากนั้นเราจะติดตามเจ้าไป เจ้ากับเราเป็นสามีภรรยากัน อีกในชาติหน้าเถิด ยังไม่ทันไรมั่นม่านก็ตอบกลับมานะคะว่าฝ่าบาทหม่อมฉันออกเรือนกับพระองค์ตั้งแต่อายุ 15 จนบัดนี้เป็นเวลากว่า 10 ปีแล้ว หม่อมฉันยินดีติดตามพระองค์ไปทุกชาติภพ ไม่พรากจากนิรันดร์ ทั้งหมดนี้ค่ะ ก็เป็นเรื่องราวย่อๆนะคะ ที่มาเล่าสรุปให้ฟังกันนะคะ ว่าในบทนำเนี่ยมันประมาณนี้ พออ่านบทนำจบนะคะ ก็รู้สึกว่าฮะ อะไรอะ เกิดอะไรขึ้น ทำไมนางเอกถึงไปเป็นฮองเฮาของฮ่องเต้หลิวเหยียน และพระเอกเป็นกบฏ ไปซะอย่างนั้น ก็เรื่องนี้ก็ชวนให้ติดตามตั้งแต่บทนำเลยนะคะว่าต่อไปมันจะเป็นยังไงเนาะ งั้นเดี๋ยวเราก็ไปฟังบทที่1ต่อกันเลยนะคะ บทที่1นะคะก็เฉลยให้ฟังในทันทีเลยค่ะว่าไอ้เรื่องจากบทนำนั้นน่ะที่ว่าฮองเฮาฮ่องเต้อะไรที่นางเอกเป็นฮองเฮานั่นนะคะคือเป็นความฝันของนางเอก และคนที่ไปปลุกนางเอกให้ตื่นขึ้นมาจากฝันร้ายนี้นะคะ ก็คือญาติผู้พี่ของนางเอกที่ชื่อว่าต้าเฉียวค่ะ ทีนี้ต่อจากนี้ค่ะ ในบทที่1เนี่ยเขาก็จะแนะนำตัวละครหลักกันอุตลุดเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง ก็เริ่มแรกก็มาจากทางบ้านของฝั่งนางเอกก่อนนะคะ ว่านางเอกเนี่ยเขามีพ่อ มีคุณลุง แล้วก็มีคุณป้า แล้วก็มีตัวญาติผู้พี่ส่วนแม่ของนางเอกเนี่ยเขาเสียชีวิตไปแล้วนะคะ ตัวคุณลุงของนางเอกเนี่ยเขาก็เป็นถึงผู้ว่าการมณฑลเหยียนโจว แล้วก็มีภรรยาเป็นคุณป้าของนางเอกนะคะ แล้วก็มีน้องชายเป็นพ่อของนางเอก นางเอกเนี่ยก็นับถือคุณป้าเนี่ยเป็นเหมือนกับมารดาเลยเนาะ คุณป้ากับคุณลุงเนี่ยมีบุตรสาวอยู่คนหนึ่งบุตรสาวของคุณป้าและคุณลุงเนี่ยชื่อว่าต้าเฉียว ซึ่งนางเอกเนี่ยก็รักมาก รักเป็นพี่สาวผู้พี่ที่เขาสนิทกันมากนะคะ สองคนนี้ก็นอนอยู่ด้วยกันในห้องนอนเนาะ แล้วพอต้าเฉียวผู้เป็นพี่เนี่ยเห็นว่าน้องอ่ะ นอนหลับฝันร้ายก็เลยไปปลุกน้องให้ตื่นขึ้นมาจากความฝัน เรื่องราวเนี่ยก็มาโฟกัสกันที่นางเอกก่อนนะคะเขาเล่าให้ฟังเนาะว่านางเอกเนี่ยข้ามมิติมาอยู่ที่มิตินี้โดยไร้สาเหตุ เมื่อ2ปีที่แล้ว แล้วนางเอกเนี่ยก็มักจะมีอาการฝันร้ายนะคะ ส่วนในความรู้สึกในความฝันของนางอ่ะ นางรู้สึกเหมือนว่านางความฝันนั้นอ่ะมันเป็นเรื่องจริง หรือมันเป็นเรื่องที่นางเอกอ่ะเคยผ่านมาแล้วทั้งสิ้น และฝันร้ายเนี้ยก็ไม่ใช่ฝันร้ายธรรมดาด้วยค่ะ มันเป็นเหมือนฝันร้ายลางบอกเหตุอ่ะ คือตัวนางเอกเองเนี่ยเขายังหวาดผวาเลยค่ะ แล้วเขาก็คาดหวังว่าไอ้ฝันร้ายของตัวเขาเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นจริงนะ แต่จนแล้วจนรอดอ่ะ ความฝันของนางเอกอ่ะก็ปรากฏขึ้นมาเป็นเรื่องจริงตามลำดับความฝันของนางเอกเลยค่ะ ประหนึ่งคำพยากรณ์ก็ไม่ปานเลย ในบทที่1เนี่ยค่ะ ก็ยังมีพูดถึงอีกนะคะว่าต้าเฉียวญาติผู้พี่ของนางเอกเนี่ย ถูก ท่านลุงเนาะบังคับให้แต่งงานกับพระเอกที่ชื่อเว่ยเซ่า เพื่อที่จะผูกสัมพันธ์กันใหม่นะคะ จากครั้งเก่าก่อน อันเนื่องมาจากว่าตระกูลของนางเอกก็คือตระกูลเฉียวกับตระกูลเว่ยตระกูลของพระเอกเนี่ยเคยมีคดีความแค้นต่อกันค่ะ เมื่อย้อนกลับไปเมื่อ10ปีที่แล้วเนี่ย ก็คือว่าสองตระกูลเนี้ยที่จริงอ่ะเขาจะต้องร่วมมือกันปราบกบฏเมืองเฉิน สองตระกูลเนี้ยก็ตกลงกันไว้ว่าโอเคเดี๋ยวจะล้อมเมืองเฉินเอาไว้ตระกูลหนึ่งเนี่ยก็จะนำกองทัพเนาะไปอยู่ทางทิศตะวันตก อีกตระกูลหนึ่งเนี่ยก็จะนำกองทัพไปอยู่ทางทิศตะวันออก แล้วก็ขนาบข้างแล้วก็ร่วมกันโจมตี เมืองเฉินเอาไว้ให้ได้ใช่ไหมคะ แต่พอถึงเวลานั้นจริงๆอ่ะ
ตระกูลเฉียว
กลับขอถอยทัพเฉยเลย คือประเมินสถานการณ์แล้วรู้สึกเหมือนว่าเฮ้ยไอ้กบฏที่เมืองเฉินน่ะมันรุนแรงกว่าที่คิดนะมันขอกลับมาตั้งหลักใหม่ก่อนนี่เนาะ แต่ในขณะที่ตระกูลเว่ยเนี่ยไม่ได้รับข่าวสารนั้น ว่าตระกูลของนางเอกเขาขอถอยทัพแล้ว ตระกูลเว่ยก็โจมตี กบฏเมืองเฉินอยู่ฝ่ายเดียวเลยค่ะ มันก็เลยทำให้ผู้นำกองทัพตระกูลเว่ยตอนนั้น ซึ่งก็คือบิดาของพระเอกเนี่ย แล้วก็พี่ชายคนโตของพระเอกอ่ะต้องพลีชีพกลางสนามรบ เพราะว่า รบไม่ชนะนะคะ และเรื่องราวเนี้ยค่ะ ก็จึงเป็นคดีความแค้นเก่าก่อนของสองสกุลนี้ ไม่ว่าตระกูล เฉียวเนี่ยเขาอยากจะผูกสัมพันธไมตรียังไงเนาะ ตระกูลเว่ยเนี่ยก็วางท่าทีเฉยเมยเย็นชามาตลอดเลยค่ะ โดยเฉพาะพระเอกเนี่ยเขาก็เมนชั่นไปถึงพระเอกอีกว่าพระเอกเนี่ยก็ตอนนั้นน่ะยังเด็กอยู่เลยใช่ปะที่พ่อกับพี่ชายเสียชีวิตไปท่ามกลางสนามรบอะแต่เขาก็พยายามฝึกตัวเองนะให้ไปเอาชนะศัตรูได้ในที่สุด คือเหมือนเรื่องราวเนี่ยก็ไป โฟกัสอีกแหละว่าอุ้ยพระเอกเขาก็มีความแค้นเรื่องนี้อยู่นะ แล้วอยู่ดีๆท่านลุงของนางเอกเนี่ยก็จะส่งบุตรสาวของตัวเองต้าเฉียวไปแต่งงานกับพระเอกเพื่อเชื่อมสัมพันธไมตรีซะอย่างนั้นเนาะพอพ่อของนางเอกเนี่ยเขาได้รับรู้เรื่องเนี้ยเขาก็คัดค้านหัวชนฝาเลยค่ะไม่ยินยอมให้ หลานสาวของตัวเองอะไปเกี่ยวดองกับตระกูลเว่ยที่เขายังมีความแค้นกับตระกูลเฉียวของเราอยู่เลย ตัดมาที่ว่าที่เจ้าสาวของเราค่ะก็คือต้าเฉียวใช่ไหมญาติผู้พี่ของนางเอกเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยจริงๆเขาก็ไม่ได้อยากจะแต่งงานไปให้กับ เว่ยเศร้าหรอกนะ เขาก็รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยเนาะ แต่ว่าด้วยความกตัญญู พ่อบอกมาว่าจะต้องทำแบบนี้ เขาก็ขัดไม่ได้ ทางที่จริงๆแล้วเนี่ย ต้าเฉียวอ่ะ เขาอ่ะมีคนในดวงใจอยู่แล้ว และคนในดวงใจของต้าเฉียวเนี่ย ก็คือบ่าวรับใช้ที่เลี้ยงหมาอยู่ในคอกหมานะคะ แต่บ่าวรับใช้คนเนี้ยคือในเรื่องราวเนี่ยก็เปิดเผยออกมาให้เห็นว่าเขามีลักษณะพิเศษบางอย่าง คือบ่าวรับใช้คนนี้มีดวงตาเป็นสีมรกตเนาะ แล้วก็หน้าตาหล่อเหลาคมคาย คือพอในนิยายอ่ะเขาบรรยายมาแบบนี้ แสดงว่า ในอนาคตเนี่ยเรื่องราวของบ่าวผู้เลี้ยงหมาคนนี้อาจจะไม่ธรรมดา ตัดภาพมาที่นางเอกค่ะ นางเอกของเราเนี่ยก็ชื่อว่า เสี่ยวเฉียวใช่ไหมคะ เสี่ยวเฉียวเนี่ยเดิมอ่ะเขาอ่ะมีคู่มั่นอยู่แล้ว คู่มั่นของเขาอ่ะดำรงตำแหน่งเป็นถึงซื่อจื่อ ชื่อว่าหลิวซื่อจื่อ และหลิวซื่อจื่อคนนี้ค่ะ ก็คือฮ่องเต้หลิวเหยียนในตอนบทนำข้างต้นที่กล่าวมา ถ้านางเอกอ่ะยังปล่อยให้แบบเรื่องราวดำเนินต่อไปอ่ะ เรื่องราวที่ปรากฏขึ้นเนี้ยมันก็จะดำเนินไปเหมือนกับฝันร้ายของนางเอกใช่ไหมคะ ที่นางเอกเขาจะต้องแต่งงานกับหลิวซื่อจื่อ แล้วหลิวซื่อจื่อก็กลายไปเป็นฮ่องเต้ในที่สุดนางเอกก็ไปเป็นฮองเฮา ส่วนพี่สาวของนางเอกอ่ะ ก็จะไปแต่งงานกับพระเอก และพี่สาวของนางเอกก็จะเผชิญชะตากรรมรันทดต้องฆ่าตัวเองตายจากไป ทีเนี้ยพอนางเอกอ่ะเขามาประมวลผลได้แบบเนี้ยเขาก็ไม่อยากให้เรื่องราวอ่ะมันเกิดขึ้นตามฝันร้ายของเขา นางเอกก็เลยตัดสินใจค่ะ เปิดชะตาชีวิตตัวเองใหม่เนาะ โดยการยุยงบอกให้พี่สาวเนี่ย ทำตามหัวใจของตัวเอง ถ้าหากว่าชอบใครรักใครเนี่ยก็ให้ไปกับคนนั้น คือไม่ต้องมาแต่งงานกับพระเอกหรอก ตอนแรกอ่ะพี่สาวต้าเฉียวเนี่ยเขาก็ไม่ยอมใช่ไหมคะ ด้วยสาว สมัยก่อนยุคโบราณเนาะ ในเมื่อพ่อแม่บอกมาแบบนี้เขาก็จะต้องทำแบบนี้ แต่นางเอกอ่ะเขาก็เลยแก้ไขสถานการณ์ด้วยการบอกว่าตัวนางเอกเองอ่ะเขามีความใฝ่ฝันว่าเขาอ่ะอยากจะแต่งงานกับคนที่มีอำนาจมีบารมี ซึ่งพระเอกตอนเนี้ยเพิ่งจะรบชนะมาก็ดูแล้วล่ะว่า อนาคตของพระเอกเนี่ยจะต้องรุ่งโรจน์แน่ๆเลย เมื่อเปรียบเทียบกันกับคู่มั่นที่นางเอกอ่ะถูกมั่นหมายอยู่ตอนนี้นั่นก็คือหลิวซื่อจื่อใช่ไหมคะ หลิวซื่อจื่อเนี่ยรู้สึกเหมือนว่าจะถดถอยตกต่ำลง เพราะฉะนั้นน่ะตัวนางเอกเองอ่ะเขาอยากจะแต่งงานกับเว่ยเซ่า เพราะว่าเว่ยเซ่าเนี่ยสามารถสร้างอนาคตให้กับตัวนางเอกได้ อันนี้คือที่นางเอกอ่ะเขาพยายามไป convince ไปจูงใจอ่ะให้กับพี่สาวอ่ะทำตามในสิ่งที่ตัวเองชอบเหอะ ถ้ามีผู้ชายในดวงใจอยู่แล้วอ่ะก็ไปกับคนนั้น ส่วนตัวนางเอกเองอ่ะเขาจะแต่งงานกับเว่ยเซ่าให้เอง เพราะว่าด้วยความเต็มใจอ่ะ เพราะว่าเขาอยากจะมีอนาคตที่สดใส ทีเนี้ยต้าเฉียวญาติผู้พี่เนี่ยเขาก็เลยตัดสินใจทำตามจิตใจของตัวเองค่ะ คือหนีตามไปกับชายเลี้ยงม้าที่เขาอ่ะชมชอบเนอะแล้วชายเลี้ยงม้าเนี่ยก็จงรักภักดีแล้วก็รักแล้วก็เคารพในตัวของต้าเฉียว จากนั้นน่ะก็จบลงที่บทที่1ที่ตรงนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับฟังกันจนมาถึงตรงนี้ค่ะ ถ้าหากว่าใครชอบนิยายปรปักษ์จำนนนี้นะคะ ก็สามารถไปอุดหนุนสำนักพิมพ์แจ่มใสได้เลยค่ะ เรื่องนี้มีทั้งหมด4เล่มจบนะคะ กำลังจะเตรียมออนแอร์ให้เราได้รับชมในแบบซีรีส์ค่ะ ถ้าเกิดว่ามีใครชอบแนวนี้นะคะ แนวที่เหมือนคล้ายๆว่าอ่านหนังสือไปด้วยกัน สรุปไปด้วยกันทีละบทว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ก็รบกวนค่ะ ฝากกดไลค์หรือว่าคอมเมนต์อะไรให้หน่อยก็ได้นะคะ หรือว่าถ้ากด subscribe ได้ด้วยจะดีมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ